ค่ะวันนี้นะคะธนาคารออมสินก็แถลงข่าวการจัดงานการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนนะคะนัดชิงชนะเลิศนะคะก็มีทั้งหมด สองประเภทกีฬานะคะคือฟุตบอลกับบาสเกตบอลค่ะก็จะเป็นการที่ นักเรียนทีมโรงเรียนธนาคารโรงเรียนนะคะจากทั่วประเทศตามสายงานกิจการสาขาของธนาคารออมสินนะคะก็แข่งขันกันมาตลอดปีที่แล้วนะคะตอนนี้เราได้ ผู้เข้าชิงแล้วนะคะทั้งหมดก็8ทีมสุดท้ายค่ะก็เราจะแข่งขันกันในวันที่ 14 มีนาคมนะคะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะไปเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ให้กับ นักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะคะและเป็นอนาคตทางด้านกีฬาให้กับประเทศชาตินะคะก็ สมกับภารกิจของธนาคารออมสินนะคะคือเราเป็นธนาคารเพื่อสังคมที่เราก็จะสนับสนุนให้ เยาวชนนะคะได้มีการออมแล้วก็มีความรู้ทางการเงินแล้วก็ตอนนี้เราต่อยอดไปที่ การแข่งขันกีฬาให้น้องๆได้มีโอกาสมีเวทีนะคะในการแสดงความสามารถแล้วก็อาจจะเป็นอนาคต ของเขาต่อไปในภายภาคหน้าด้วยค่ะ
ที่ทองละค่ะ เป็นตัวแทน
ก็ผมในฐานะตัวแทนในฝั่งของฟุตบอลแล้วกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาชมการแข่งขันเยอะๆนะครับที่บอกนักกีฬาเนี่ยกำลังใจสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายที่จะชิงแชมป์ประเทศแล้วอย่างเงี้ยก็จะเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับน้องๆมาก ก็ ฝากจริงๆก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แมวมองในวงการฟุตบอลครับไปดูน้องๆได้ต่อๆไปเนี่ยน้องๆการจะเป็นอนาคตของชาติของเกมสโมสรต่อไปในข้างหน้าด้วยก็ฝากทุกคนด้วยก็ขอบคุณทางออมสินด้วยนะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้น้องๆได้แสดงความสามารถกันนะครับ
พี่ยักษ์พี่ยักษ์
ครับผม
เป็นตัวแทน
ให้พี่ยักษ์ก่อนพี่ยักษ์
ได้ครับ
ชอบกีฬาเนี่ยค่ะ
ใน
กีฬา
นี่ครับ
อ๋อก็อยากให้ เข้ามาชมแล้วก็สนับสนุนน้องๆเยอะๆครับผมเพราะว่ามัน รอบประเทศแล้วเหลืออีก8ทีมเองครับผมก็อยากให้เข้ามาเชียร์ให้กำลังใจกันครับ
ในฐานะ นักแสดงทีมชาตินะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพนะครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องๆเยาวชนชาวไทยเนี่ยมีศักยภาพกันเยอะมาก แต่ว่าก็ต้องมี ประตูที่จะให้เขา ไปต่อได้ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ธนาคารออมสินครับเปิดโอกาสให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพแล้ว ผมว่ามันน่าจะต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับ ก็ดีใจมากครับ
โอเคค่ะ
ให้ฝากกิจกรรมหรือว่าติดตามยังไงต่อท้ายอีกทีครับประชาสัมพันธ์เลย
เชิญชวนมาดู อ๋อค่ะ ยังไงก็อย่างที่แจ้งไปในตอนแถลงข่าวเมื่อสักครู่นะคะก็สามารถท่านที่อาจจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะเรามีกิจกรรมโหวต สามารถโหวต Popular Vote นักกีฬานะคะที่ในดวงใจน้องๆก็มีหลายคนที่ฉายแววที่ดีแล้วก็ รูปร่างหน้าตาเขาก็อาจจะเป็นอย่างน้องวอได้ต่อไปในอนาคตเล่นกีฬาด้วยแล้วก็ อาจจะเป็นศิลปินในวงการบันเทิงได้อีกด้วยในอนาคตนะคะ ก็ฝากติดตามโหวตกันด้วย แล้วก็อย่าลืมไปชมค่ะวันที่ 14 มีนานะคะบาสเกตบอลแข่งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ ส่วนฟุตบอลแข่งชิงชนะเลิศที่สนามเมืองทองนะคะ ที่เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
มันไม่โดนสเตเดียม
ธันเดอร์โดมสเตเดียมค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ